สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Family
เด
ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงของ อ้าว
ช่วงอะไรดีอะ
ลูกหายไปไหน <laughs> วันนี้อยู่ในช่วงของช่วงอะไรดี
ตอนแรก
ช่วง
มันตอนแรกมันต้องเป็นคลิปช่วงของพาลูกเที่ยวแต่อันนี้ไม่ได้เที่ยวเอาเป็นแบบว่าเออช่วง
อืม
DIY ด้วย
อ่าช่วง DIY วันนี้ป๋าก็จะมาทำเป็นที่วางวางกระติกน้ำแข็งอ่ะ
เอาภาพมาปิ้ง
จะเอาไป ปิ้งภาพขึ้นมาจะเป็นคล้ายๆที่วางกระติกน้ำแข็งอ่ะอันนี้อุปกรณ์ที่จะใช้ก็จะมีเป็นไม้ไม้สนเป็นตัวนี้ นะไม้สนตัวนี้ก็อันนี้จะยาวประมาณเมตรสิบนะเมตรกับสิบเซนอ่าก็ต้องมาตัดให้มันหน้ากว้างเหลือประมาณที่ป๋าใช้ก็จะเหลือประมาณสี่สิบ สี่สิบมิลลิเมตรก็ประมาณสี่เซน หน้ากว้างสี่เซนแล้วก็หนาประมาณสิบห้ามิล ประมาณเซนครึ่งหนึ่งเมตรคือว่าอันเนี้ยมันต้องใช้สองอันนะ ใช้แบบเนี้ยสองอันถึงจะทำได้หนึ่งตัว พอเราได้อย่างนี้มาใช่ไหม ได้อย่างนี้มาเราก็มาตัด ตัดหนึ่งตัวนะจะบอกกันหนึ่งตัวที่ต้องใช้อ่ะเราต้องใช้ไม้ขนาดนี้ ขนาดนี้คือความยาวสามสิบเซนอ่ะตอนหนึ่งตัวมันต้องใช้ขนาดเนี้ยหกอัน ใช้อันนี้หกอันนะแล้วก็ ขนาดตัวนี้ ตัวนี้ก็ประมาณ ประมาณสิบเก้าเซนใช้สิบเก้าเซนหนึ่งอันสิบเก้าเซนหนึ่งอันนะ สิบหกเซนอันนี้สิบหกเซนอีกหนึ่งอัน ก็คือสรุปแล้วก็คือว่าตอนหนึ่งตัวป่าจะใช้ สามสิบเซนติเมตรหกอัน แล้วก็สิบเก้าเซนติเมตรหนึ่งอันแล้วก็สิบหกเซนติเมตรหนึ่งอันที่การทำกันเลย ทำการตัดเสร็จแล้วนะอันนี้ก็จะเป็นไม้ขนาดสามสิบเซนหกอัน เดี๋ยวป่าจะเอาสี่ตัว ตัวนี้สี่ตัวนี้ จะทำเป็นเจาะรู ให้มันตรงกันหมดเลยนะให้มันตรงกันนะเจาะรู เอาสี่ตัวนี้มาเจาะรูอ่ะ เจาะรูกันเลย อันนี้เราก็จะเอา ที่หนีบหนีบให้มันตรงกันนะเพราะว่ามันต้องใช้รูร่วมกันถ้ามันไม่หนีบมันจะมันจะไม่ตรงกัน หนีบหนีบหัวหนีบท้าย เราหนีบหัวหนีบท้ายใช่ไหมแล้วก็วัดจากขนาด วัดจาก จากปลายมาเพื่อที่จะเอามาเจาะรูให้มันเป็นจุดพับอ่ะจุดที่มันพับได้อ่ะ อันนี้ที่ป่าใช้จะใช้ สิบสี่เซนนะ สิบสี่เซนก็คือว่ารูตรงเนี้ยถ้าเราเจาะมาตื้นอ่ะระยะอ่ะมันจะแคบถ้าเราเจาะมาไกลอ่ะระยะมันก็จะกว้างขึ้นทางมันจะมีระยะทางมันมันก็คือว่าระยะตรงเนี้ยมันอยู่ที่ความเหมาะสมที่เราจะจะทำไอ้ที่วางว่าเราจะเอากว้างหรือแคบขนาดไหน อันนี้ที่ป่าใช้ก็คือป่าใช้สิบสี่ สิบสี่เซนนะตรงนี้ ก็มา mark สิบสี่เซนอยู่ตรงนี้ แล้วก็กะให้มันอยู่ตรงตรงกลางไม้ก็อยู่ประมาณนี้ เนี่ยเราก็วัดไม้มาแล้วก็มา มาร์กตำแหน่งที่จะเจาะรูเป็นตำแหน่งตรงนี้สิบสี่เซนคือระยะจากจากจุดนี้ขึ้นมาถึงตรงนี้สิบสี่เซน อ่ะพอได้อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็มาเจาะรูเลยสว่านที่จะใช้นะป่าใช้น็อตตัวเนี้ยใช้น็อต เอ็ม หก ป่าก็เลยก็เลยใช้สว่านเจาะหกมิล เจาะไปเลย จะได้อย่างนี้แล้วก็ทำแบบนี้อีกอีกคู่หนึ่งอันนี้ได้หนึ่งคู่แล้ว แล้วก็วัดเหมือนเดิม สี่ เจาะเหมือนเดิม ดูตามนี้แล้วแล้วต่อมาแล้วก็คือ เราจะต้องทำการยึด แผ่นที่เราตัดไว้สิบเก้าเซนน่ะ สิบเก้าเซนกับอันนี้คู่หนึ่งเอามาคู่ไหนคู่ที่เราเจาะไว้คู่หนึ่งอ่ะ เอามาแล้วเราก็มาเอาแผ่นที่ สิบเก้าเซนจะเป็นแผ่นนี้แผ่นยาว มายึดตรงนี้ยึดหัวอันนี้คือด้านบนนะ อันนี้คือด้านวางที่วางกับพื้นอันนี้คือด้านบน เราก็มายิง ตะปูยึดตรงนี้ เราใช้ตะปูยิงไปก่อนเพื่อที่จะง่ายแล้วเราค่อยขันน็อตสุดท้ายอีกทีหนึ่งเพื่อความแน่นหนา ทำประมาณนี้ จับให้หน้ามันเสมอกันอ่ะ พอมันเสมอกันเราก็ยิง นี่มันจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็อีกข้างหนึ่ง เหมือนกัน ในความกว้างสิบเก้าเซนอันนี้ก็จะเป็นความกว้างที่สิบหกเซน สิบหกเซนก็ทำเหมือนกันทำเหมือนเดิมทำเหมือนแผ่นนี้แหละ เราก็เอา เอาจุดที่สิบสี่เซนไว้ข้างล่างแล้วก็มายิงเหมือนเดิม ยิงเหมือนเมื่อกี้ ก็คือทำเป็นตัวกั้นตัวอย่างนี้แล้วก็วัด วัดจากขาขึ้นมานะ
วัดจะขาเลยดิ
ขาเนี่ยนะ
เออ
วัดจากขาขึ้นมาอันนี้ก็จะใช้ตัวกั้นประมาณเจ็ดเซน อยู่ประมาณนี้ แล้วก็ความกว้างก็วัดความกว้างตรงนี้ กับความกว้างตรงนี้ให้มันเท่ากันก็ประมาณสิบเก้า เก้าเซน
เดี๋ยวเราจะให้ดูตัวอย่างที่แบบว่าที่เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ นี่ ก็คือลักษณะจะประมาณนี้ อย่างนี้
อ่ะพอมันเท่ากับข้างบนแล้ว ทีนี้เราก็จับไว้ กดให้แน่นแล้วก็เอาตะปูยิง อ่ะ เราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมมันก็ได้มันก็ได้ตัวชนแล้ว เล่มหกยาวห้าเซน อันนี้ยาวห้าเซน เราก็มาใส่น็อต ใช่ไหม ใส่น็อตตามรูที่เราที่เราเจาะไว้อะที่เจาะไว้ทีแรกอะ อ่ะ นี่เห็นไหมก็จะได้เป็นประมาณนี้ ไว้ข้างหนึ่งเดี๋ยวเรา เราเอาค่อยมาวางที่กั้นแบบนี้อีกข้างหนึ่ง ไปใส่น็อตไว้ก่อน กันมันหลุด ที่จะใช้ก็มีแหวนแหวนรองแล้วก็น็อตตัวเมีย อันนี้เป็นน็อตตัวเมีย อันนี้ เราก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป อ่า อ่านี่พอได้อย่างนี้แล้วเห็นไหม พอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำที่กั้นตรงนี้อีกข้างหนึ่งที่กั้นแบบตรงเนี้ย โดยการเราก็ทำให้มันตึงไว้อย่างนี้แหละ อย่างเงี้ยคือว่ามันตึงสุดแล้วแล้วเราก็ทาบเลย ทาบอย่างนี้เห็นไหม เนี่ยเราก็ทาบอย่างนี้เลยสองข้าง พอเราได้เสร็จแล้วเราก็จับไว้เนี่ย เราก็จับให้มันอยู่ขนาดตามที่เราที่เราที่ได้เราก็ แล้วเราก็พับเข้าไปเราก็ยิง อ่าเนี่ยเราก็จะได้แล้วเป็นรูปทรง อันนี้ก็คือว่า เสร็จในระดับหนึ่งแล้วแต่ว่า ความแข็งแรงมันยังไม่แข็งแรงพอเพราะว่ามันเป็นตะปูยิงไง พอเป็นตะปูยิงเข้าไปใช่ไหม มันจะ ไอ้พวกไม้พวกนี้มันจะอ้าเดี๋ยวเราจะทำการเจาะเจาะเราก็จะยึดเกลียวปล่อยอีกตัวนี้อีกทีหนึ่งเนี่ยเพราะว่าอันนี้มันมันเป็นมันเป็นรูปร่างเขาโครงแล้ว ต่อมาป่าก็จะเจาะ เจาะให้มันอยู่ตรงกึ่งกลางของแต่ละไม้ทุกแผ่น เจาะเจาะเจาะแล้วก็ไขสกรูเกลียวปล่อยไป ตอนเจาะก็ใช้สว่านเจาะนะไปก่อนเพราะว่าถ้าเราไม่ใช้สว่านเจาะอ่ะ เดี๋ยวมันไม้มันจะแตก
ไม้จะแตก
ใช้สว่านเจาะลงไปสว่านก็ประมาณสองมิลนะ ประมาณสองหรือสามมิลนะได้ สองมิลสองมิลครึ่งอะไรเงี้ย ก็เจาะเข้าไปเจาะไป ไล่เจาะไปสี่มุม อ่าอันนี้เจาะสี่มุมนี้นะหนึ่งสองสามสี่ตรงนี้นะแล้วก็มาเจาะตรงนี้อีกหนึ่งสองสามสี่เพื่อความแน่นหนา เจาะ อ่าเราเจาะได้ครบจะใช้เกลียวปล่อยอ่ะทั้งหมดแปดตัวคือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแล้วก็แปดนะทั้งหมดแปดตัวอ่ะขนาดสกรูเกลียวปล่อยที่ใช้นะก็ให้มันทะลุไม้เข้ามาสัก สักประมาณสักสิบมิลสักเซนหนึ่งอ่ะก็น่าจะพอ ถ้าลึกมากเดี๋ยวไม้มันแตก แล้วก็มายิงตามตำแหน่งที่เราเจาะรูไว้ เราเจาะรูไว้ตรงไหนก็ ยิงตำแหน่งนั้น ก็เจาะไปตามตำแหน่งที่เราเจาะรูไว้ทั้งหมดนะแปดตัว ก็ต้องใช้นี่ทั้งหมดแปดตัว อ่ะพอเราใส่แปดตัวนี้เสร็จแล้วมันก็จะแข็งแรงดูดี นี่มันก็จะเสร็จแล้วที่เหลือก็จะเป็นการทำสีและรายละเอียดเก็บรายละเอียด
เก็บรายละเอียด ขัดทรายไง
ขัด ขัดกระดาษทรายอ่ะ
นี่ไง
เราก็มาเอากระดาษกระดาษทรายขัดเก็บตามมุมนิดหน่อยตอนเรา
เก็บตาม
เจาะเราอะไรมันจะมี มันจะเป็นเสี้ยนไม้นิดนึง เก็บเอากระดาษทรายเก็บเก็บขัดขัด ขัดตามมุมขัดตามขอบขัดที่มันเป็น เส้นเสี้ยนไม้ เก็บเสี้ยนเสี้ยนไม้ให้หมดพอเราขัด เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมมันก็ ถึงขั้นเสร็จสมบูรณ์ที่เหลือก็คือการทำสี ว่าจะชอบสีอะไรแค่นั้นเอง บางคนก็อาจจะชอบเป็นสีแบบอย่างนี้เลยสีเดิมๆของมันจะเป็นสีแบบอย่างนี้สีขาวๆหน่อย บางคนก็อาจจะชอบสีเหลืองเหลืองคล้ายๆไม้สักทองก็เราก็ต้องเอาสีนั้นมาทา
ตัวอย่างมาดูเลย
นี่ อ่ะ อันนี้ก็อันเนี้ยตัวเนี้ยมันจะบางทีเราทำเสร็จไปทำเสร็จแล้วมันจะมีปัญหากับ การวางนิดหน่อยบางทีเราอาจจะต้องเคลียร์พื้นขาเงี้ยให้มัน ขนาดให้มันให้มันขนานกับพื้นให้มันวางแล้วไม่กระโดกกระเดกอ่ะ อืมอ่ะ อันนี้ก็จะเสร็จแล้วแต่เป็นตัวที่เรายังไม่ทำสีนะ ถ้าเป็นตัวที่ทำสีก็จะเป็นประมาณนี้ ทำสีขึ้นมา
นี่ทาสี
ว่าจะเป็น จะเป็นสีอันนี้จะเป็นสี
สักทอง
สีไม้สักทอง จะเป็นสีไม้สักทองก็จะเป็นประมาณตัวนี้
แล้วก็พ่นสแลกอีกที
อันนี้ก็จะเสร็จแล้วแล้วก็เราตอนเราทาสีไม้สักทองเสร็จแล้วเราก็ พ่นเคลือบอีกทีหนึ่งเคลือบอีกทีหนึ่งก็จะเสร็จสมบูรณ์
แต่ถ้าใครขี้เกียจทำเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ สั่งไว้ใต้คลิปนะคะ
ลิงก์มีลิงก์อยู่ใต้ล่าง สั่งได้เลย
ใช่ ใน Shopee
อันนี้ป่าก็ได้มาสอนวิธีการทำอ่า อุปกรณ์วางกระติก ชั้นมันเป็น
ขาตั้ง
ขาอ่าขาตั้งวางกระติกวางอะไรก็ได้อ่ะ วางของวางอะไรก็ได้แคมปิ้งวาง
แคมปิ้ง
อันนี้ก็เป็นวิธีการที่ป่าทำง่ายๆนะมันพอดีมันว่างไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ไปไหนก็เลย มาทำแล้วก็สอนวิธีการทำใครอยากจะไปทดลองทำ ทำใช้เองก็ได้นะเพราะว่ามันก็ไม่ได้มี ไม่ได้มีขั้นตอนอะไรยากซับซ้อนมากมาย แต่ว่าอ่ามันจะต้องมีพวกเครื่องไม้เครื่องมือในการตัดในการเจาะอะไรพวกนี้แค่นั้นเอง ที่เรามาทำอ่าชั้น วางกระติกน้ำแข็งกันนะก็คือว่าทำรอในช่วงที่ สถานการณ์โควิดช่วงนี้มันระบาด ก็เลยเราก็ไม่ได้ไปไหนกันก็เลยมาทำที่วางน้ำแข็งนี้รอทำไว้เผื่อไปแคมปิ้งแล้วจะได้เอาไปใช้กันส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากให้ป่านะครับ Familyday มาทำ
ดี ไอวายอุปกรณ์แคมปิ้ง
อุปกรณ์เอออุปกรณ์ DIY อะไรกันบ้างก็ บอกกันได้นะครับ เดี๋ยวเผื่อคลิปหน้าจะ มีโอกาสจะได้ทำ ไว้ให้ดูนะครับ ส่วนใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Familyday ด้วยนะครับ บ๊ายบาย